คุณผู้ชมฮะถ้าพูดถึงรังนกที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งที่ประเทศจีนเนี่ยแน่นอนที่สุดนะฮะก็คือรังนกดอกบัวคู่
ค่ะ
นะฮะซึ่งคนจีนเขาชื่นชอบกันมากนะฮะล่าสุดที่โรงงานรังนกดอกบัวคู่เนี่ยเขาทำบุญเลี้ยงพระประจำปีนำโดยดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์นะฮะประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดรวมถึงคณะผู้บริหารและพนักงานครับเดี๋ยวเราไปฟังผู้บริหารพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยครับ
อืม
วันนี้เป็นวันดีได้นิมนต์พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณวิเชียรโมลีนะคะจากวัดหนังมาทำบุญ สวดพระพุทธมนต์นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่โรงงานดอกบัวคู่รังนกค่ะที่นี่เป็นโรงงานผลิตรังนกนะคะขายทั่วประเทศทั้งประเทศจีนด้วยและประเทศข้างๆเคียงๆประเทศไทยเรามี บ้านรังนกอยู่ที่ปากพนังสองหลังนะคะรังนกของเราเนื้อแน่นเรารสชาติดีคุณภาพของรังนกเนี่ยคือมีคอลลาเจนหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ที่แมคโครโลตัสบิ๊กซี นะคะร้านค้าทุกอย่างรังนกนี้นะคะเป็นของคนไทยนะคะสนับสนุนคนไทยหน่อยนะคะอยากให้คนไทยได้ชิมบ้างนะคะปกติโดยมากนะคะจะส่งออกต่างประเทศหมดค่ะขอเชิญนะคะเชิญทุกท่านไปซื้อมารับประทานได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยส่งออกไปขายต่างประเทศนี่ของดี่นะฮะคุณแม่บอกมาเองว่าตอนนี้คนไทยก็เข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นแล้ว
ค่ะ ใช ค่ะจะได้ทานกันแล้วนะคะ
นะ เนื้อแน่นเนื้อเยอะลองดูน้ำหนักข้างขวดก็ได้แล้วท่านจะรู้ว่าเนื้อเยอะจริงๆนะแล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยก็โปรโมชั่นเพียบเลยก็ลองหาซื้อกันได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ